โอเคมาต่อที่ EP 3 นะคะ ก็ ตะกี้เราได้ ใส่โลชั่นแล้วก็คนไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้แบบนี้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามัน แบบว่า ยังหนืดอยู่ เราก็จะมา ใส่น้ำ เพิ่ม1ฝา แล้วก็ คนนะ มันก็จะดูแบบว่าเหลวขึ้น นี่ มันก็จะเหลวๆนะ เหลวๆแล้ว โอเค มาใส่น้ำยาสลามนะ ก็คือถามว่าทำไมเราไม่ถ่ายตอนที่ ใส่โลชั่นไปแล้วนะ ก็คือตอนที่เรา
มันจะเย็น
ใส่โลชั่นเราถ่ายอยู่อะ มิวโทรมาพอดีนะ เราก็เลยใส่ไปแล้ว แล้วก็คนไปแล้วด้วย คลิปมันก็เลยขาดตอนใส่โลชั่น แต่ว่าโลชั่นเนี่ยใส่แล้วนะ
โอ้
แล้วก็คนแล้วด้วย
ย ตากผ้า
โอเค
เฮ้ยนอน
มาใส่น้ำยา
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวก็รับ
สลาม
ทำรักยามพอดีตากผ้าแล้ว
โอเคแป๊บนึงนะ ก็ตอนนี้ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัย อย่างสูง แล้วก็จะใส่ไป1ช้อนนะ ใส่ไป1ช้อนแล้วแล้วก็คน เดี๋ยวมาดูตอนที่คนเสร็จ เอ้ย คนไปเลย เดี๋ยวมาดูตอนที่คนเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวเมมเต็ม ใส่เพิ่มช้อนที่2 ช้อนที่2นี่นะ ใส่ลงไปเลย คน ก็มันเริ่มจับตัวเป็นก้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย เริ่มเหนียวๆแล้วนะ เริ่มไม่ติดช้อนละ เริ่มที่จะไม่ติดช้อนแล้วนะ ก็เริ่มไม่ติดภาชนะด้วย นี่นะ มันก็จะแบบว่า ดื้อๆอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้ดื้อขนาดนั้นน่ะ มันไม่เหมือนกาวใสนะ ถ้าพุดดิ้งกาวขุ่น แป๊บนึงนะ โอเค ก็ดูเนื้อแบบว่ามันจะ ข้นกว่า อันที่เราทำอันแรกเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาสลามอีกช้อนหนึ่งนะ โอเค แล้วก็คน คนไปเลยนะ เราจะ